นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อักโกเทนะชิเนโกทัง อะซาทุงซาทุนาชิเน ชิเนกดริยังดาเนนะ สัจเจนาลิกะวาดินันติ บัดนี้ อาตมาภาพจะได้แสดงธรรม เพื่อฉลองศรัทธา และประดับปัญญาบารมีของท่านพุทธศาสนิกชน พุทธบริษัททั้งหลาย ที่มา นั่งฟังเทศน์ในวันเสาร์ ตามสมควรแก่เวลาสืบต่อไป สุภาษิตที่อาตมาได้ยกขึ้นเป็นนิเขปบทในเบื้องต้นนั้น แปลได้ความว่า พึงชนะคนที่มีความโกรธ ด้วยการไม่โกรธ พึงชนะคนชั่ว ด้วยความดี พึงชนะคนที่มีความตระหนี่ด้วยการให้ พึงชนะคนที่มีวาจาหล่อแหละได้ ด้วยคำพูดจริง ซึ่งวันนี้ อาตมาจะได้ อธิบาย สืบอนุสนธิ ต่อจากกันที่แล้วคือหัวข้อที่3คือพึงชนะคนที่มีความตระหนี่ด้วยการให้ ซึ่งก่อนที่จะเข้าสู่การฟังธรรมนั้น ศาสนิกชนทั้งหลาย ควรที่ กำจัดนิวรธรรม ซึ่งเป็นอุปสรรค ต่อการฟังธรรม หรือที่เรียกว่าสิ่งที่กั้น ไม่ให้คนถึงซึ่งคุณงามความดี5ประการอันประกอบไปด้วย ประการที่1กามฉันทะ คือความยินดีความพอใจความยึดติด ในกามคุณต่างๆความหลงในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ในใจต่างๆเพราะเมื่อเรามีใจยึดติด ในกามคุณต่างๆนั้น ก็จะทำให้ใจของเรา เศร้าหมองขุ่นหมอง ไม่เป็น ปัจจัยในการฟังธรรมต่อไป ประการที่สอง พยาบาท คือความคิดอาฆาตปองร้าย ต่อตนเองและผู้อื่น เมื่อเรามีความคิดอาฆาตพยาบาทต่อตนเองและผู้อื่นใจของเรา ก็จะมุ่งที่จะกำจัดต่อผู้อื่น ซึ่งเป็นอุปสรรค ที่สำคัญอย่างมากในการฟังธรรม ประการที่สาม ถีนมิทะ คือความง่วงนอน เมื่อเราฟังธรรมไปเรื่อยๆสภาวะจิตของเราก็จะเข้าสู่ความสงบจิตก็จะนิ่ง เมื่อจิตนิ่ง เราก็จะทำให้สู่ความหลับ จิตนิ่งก็จริงแต่ถ้าเราขาดสติ ก็จะทำให้เราหลับในการฟังธรรม แต่ถ้าเรานิ่งและมีสติประกอบไปด้วย ก็จะเป็นผลที่ดี ต่อการฟังธรรมอย่างมาก ประการที่สี่ อุทธัจจะกุจจะคือความฟุ้งซ่านหรือรำคาญ เราเคยสังเกตไหมว่าเวลาพ่อแม่หรือบุพการีสอนเรา เราก็จะมีความรำคาญต่างๆนั่นเป็นเพราะสาเหตุที่ว่าเราไม่มีใจที่จะน้อมรับฟังในคำสั่งสอนของท่านเกิดความรำคาญ ขอให้เราทั้งหลายจดจำไว้อย่างหนึ่งว่า ผู้ใดก็ตามแต่ ที่สอนเรา แนะนำเรา แต่เราไม่ยอมรับในคำสั่งสอนต่างๆเหล่านั้น เวลาเราล้มเหลว จากหน้าที่การงานต่างๆมา ผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ จะไม่อุปถัมภ์ และช่วยเหลือเรา แม้กระทั่ง เราอกหัก เลิกกันกับ คนที่เรารัก บุคคลที่อยู่รอบข้างของเรา ก็พร้อมที่จะสมน้ำหน้าเราและไม่ให้กำลังใจเรา แต่เมื่อไรก็ตามแต่ เมื่อผู้อื่นพร่ำสอนเราแล้วเราน้อมรับคำสอนนั้น เวลาเราล้มเหลวจากหน้าที่การงานของเรา เราก็จะได้รับการช่วยเหลือค้ำจุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เสมอ เวลาเราล้มเหลวจากคนที่เรารักเพื่อนฝูงก็พร้อมที่จะให้กำลังใจเราเสมอ เพราะฉะนั้นเรามีสองช้อยสองอย่างให้เลือกก็เลือกเอาระหว่างที่หนึ่งหรืออย่างที่สอง ข้อที่5ประการสุดท้ายคือวิจิกิจฉา วิจิกิจฉาคือความลังเลและสงสัย ความลังเลหรือสงสัยนี้เป็นปัจจัยหรืออุปสรรคที่สำคัญในการฟังธรรมหรือการเข้าถึงสู่พระรัตนตรัยเป็นอย่างมาก เพราะถ้าเรามีความลังเลหรือสงสัยแล้วเราจะทำอะไรก็ตามแต่ จะทำไม่ได้ 100% เต็มที่ การที่เราลังเลสงสัยในพระรัตนตรัยนั้นก็คือพระพุทธพระธรรมหรือพระสงฆ์ ก็ย่อมไม่ให้เกิดอุปสรรคในการฟังธรรม เพราะฉะนั้นแล้ว เมื่อสาธุชนทั้งหลายที่อยู่ณตรงนี้ กำจัดนิวรธรรม5ประการได้เสีย ก็จะเป็นผลดีต่อ อุบาสกและอุบาสิกาทุกท่านได้ ต่อหัวข้อที่อาตมาได้ยกขึ้นในเบื้องต้นว่าพึงชนะคนที่มีความตระหนี่ด้วยการให้ การให้ ในทางพระพุทธศาสนานั้น เป็นหัวใจแรกเบื้องต้น ในการบำเพ็ญบุญ ซึ่งเรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ ซึ่งง่ายต่อการทำบุญมาก การให้นั้น บาลีใช้ศัพท์ว่าทานะหรือทานแปลว่าการให้การสละแบ่งปันสิ่งของที่เรามีให้ บุคคล ผู้ขอผู้อื่นบ่อยๆย่อมเป็นที่รังเกียจฉันใด บุคคลผู้ให้ ก็เป็นที่รัก ของผู้อื่นฉันนั้น เพราะฉะนั้นแล้วภิกษุ ซึ่งแปลว่าผู้ขอ ผู้ขอ แต่มีระเบียบมีพระธรรมมีวินัยอยู่ในตนเองเขาเรียกว่าภิกษุหรือสามเณร กลุ่มบุคคลผู้ขอ แต่ไม่มีศีลไม่มีระเบียบไม่มีวินัยเขาเรียกว่ายาจกหรือขอทาน กลุ่มบุคคล ที่มีอาวุธอยู่ในมือแต่มีระเบียบมีวินัย เขาเรียกว่าตำรวจหรือทหาร กลุ่มบุคคลที่มีอาวุธอยู่ในมือแต่ไม่มีระเบียบไม่มีวินัยเขาเรียกว่ากองโจรหรือสุมโจรเพราะฉะนั้นแล้วภิกขุจึงเรียกผู้ขอ ขอแบบผู้มีศีล แต่การที่ภิกษุจะไปขอนั้น ก็ต่อเมื่อญาติโยมปวารณาตนเสียก่อนหรือแจ้งก่อนว่า ถ้าพระคุณเจ้าประสงค์สิ่งอื่นสิ่งใดอันสมควรแก่สมณบริโภคโปรดเรียกจากไวยาวัจกรนี้เขาเรียกว่าปวารณา เพราะฉะนั้นแล้วเวลาญาติโยมไปเจอพระภิกษุหรือสามเณรตามถนนหนทางต่างๆแล้วมีพระภิกษุไปขอตังขอปัจจัยกับญาติโยม โยมก็ควรจะตัดสินใจได้ว่าควรจะบริจาคหรือให้หรือถวายดีหรือเปล่า เพราะตามธรรมดาของพระแล้ววินัยของพระคือท่านจะไม่ขอกับโยมที่ไม่ได้ปวารณา เพราะเมื่อเราให้ไปแล้ว เจตนาในการให้ของเรานั้นมันก็จะไม่เป็นผลดีต่อเราในภายหลัง ว่าเราให้ไปแล้วเป็นพระจริงหรือพระปลอมหรือเปล่า เพราะเจตนาในการให้นั้นมี3ระดับ ระดับแรกก็เรียกว่าปุพพเจตนา เจตนาในการให้ก่อนให้ ว่าณขณะที่ให้นั้น ใจของเรานั้น มีจิตใจผ่องใสหรือไม่ 2. มุญจนะเจตนา เจตนาในขณะที่กำลังให้ มีใจดีหรือเปล่าจิตใจผ่องใสหรือไม่ ประการที่3คืออปราเจตนา คือเจตนาหลังให้เมื่อให้ไปแล้วก็มาต้องคิดในภายหลังว่าใช่พระจริงพระปลอมหรือเปล่า เกิดความเสียดายในภายหลังกลายเป็นความทุกข์ไม่ต้องคิดอะไรให้มากมาย ญาติโยมมีเพื่อนมายืมปัจจัย 20,000 30,000 ให้เขาไปแล้วก็ต้องมานึกเสียดายในภายหลังว่า เขาจะใช้คืนเราครบถ้วนบริบูรณ์หรือเปล่ากลายเป็นความทุกข์การให้นั้นก็ไม่สมบูรณ์แบบ 100% เพราะฉะนั้นเมื่อเราให้ไปแล้วจิตใจของเราย่อมผ่องใสอานิสงส์ย่อมเกิดขึ้น ผู้ให้บ่อยๆก็ย่อมเป็นที่รักต่อผู้อื่นชื่อเสียงก็ต้องขจรกระจายไป ผู้ให้อาหารชื่อว่าให้กำลัง ผู้ให้เครื่องนุ่มห่มชื่อว่าให้ผิวพรรณ ผู้ให้ยวดยานพาหนะชื่อว่าให้ความสุขกายสบายใจ ผู้ให้ประทีปไฟคือให้ดวงตา แต่ผู้ที่ให้ธรรมะนั้น ชื่อที่ว่าให้ปัญญา สัพพะทานังธรรมะทานังชินาติ ผู้ให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง ซึ่งอาตมากำลังให้โยมอยู่ณขณะนี้ การทำบุญของพุทธศาสนิกชนนั้น ไม่จำเป็นจะต้องให้ทานเสมอไป เพราะขณะที่โยมนั่งฟังธรรมะอยู่ตรงนี้ ในบุญกิริยาวัตถุ10ประการนั้น โยมทำบุญอยู่ตรงนี้โยมได้ประมาณ5ข้อแล้ว ข้อที่1ก็คือทานทานามัย คือการบริจาคทานการสละแบ่งปันสิ่งของ2ศีลมัยเมื่อกี้โยมก็เพิ่งรับศีลไป3ภาวนามัยคืนบำเพ็ญจิตตภาวนาซึ่งตอนนี้โยมก็นั่งสมาธิฟังธรรมอาตมาเทศอยู่ เมื่อเทศเสร็จแล้วก็มีการให้พรกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ก็เป็นปัตตานุโมทนาใหม่ ก็ได้4ข้อข้อสุดท้ายสำคัญที่สุด คือทำความเห็นให้ถูกต้อง แค่ทำความเห็นให้ถูกต้อง ก็ถือว่าจัดว่าเป็นบุญอันสำคัญแล้ว เพราะฉะนั้นในมรรคมีองค์8พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงยกสัมมาทิฏฐิเป็นข้อแรกเพราะเห็นเป็นประการสำคัญ เพราะถ้าสัมมาทิฏฐิของเราไม่ถูกต้องแล้วข้ออื่นๆก็จะทำให้เราผิดพลาดไปหมด ดังนั้นแล้ว ทานจึงเป็นเบื้องต้นในการบำเพ็ญบุญต่างๆแม้กระทั่ง ก็อยู่ในสังคหวัตถุธรรม5ประการ อันประกอบไปด้วยทาน ปิยวาจา อัตถจริยา สมานตตา ซึ่งจะขออธิบายเป็นข้อๆดังต่อไปนี้ ทานคือการให้ ให้บ้างบางครั้งถือเอาบ้างบางที ถามว่าทำไมให้บ้างบางครั้งถือเอาบ้างบางทีก็เพราะสาเหตุที่ว่า เราให้ก็เพื่อที่เราจะได้สละความตระหนี่ของเราออกไปบ้าง ถือเอาบ้างบางทีก็หมายว่าเมื่อผู้หลักผู้ใหญ่ให้ของกับเรา เราก็ไม่ควรที่จะปฏิเสธ เมื่อเราปฏิเสธต่อหน้าท่านท่านก็น่าเสียและเราก็ไม่ได้จากของท่านนั้นอีกโดยเด็ดขาด เพราะฉะนั้นให้บ้างบางครั้ง ถือเอาบ้างบางที การให้ไม่จำเป็นต้องให้ด้วยอามิสสิ่งของอย่างเดียว เพราะการให้มันมีทั้งหมด 4-5 ประเภทดังต่อไปนี้หนึ่งอามิสทานทานคือการให้ของ สิ่งของต่างๆเขาเรียกว่าอามิสทาน 2อภัยทานทานคือการให้อภัยต่อบุคคลอื่นๆเรียกว่าอโหสิกรรมก็เป็นบุญเป็นทานได้เหมือนกัน และที่เราได้คุ้นเคยได้ยินกันบ่อยๆคือวิทยาทาน ทานคือการให้ความรู้ต่างๆการพร่ำสอนการแนะนำบุคคลอื่นก็ถือว่าเป็นการให้เหมือนกัน แต่สุดยอดที่สุดของการให้คือธรรมทาน ทานคือการให้ธรรมะ ซึ่งการที่จะให้ธรรมะได้นั้นคนก็จะต้องมีธรรมะถึงจะให้เขาได้ เพราะถ้าเราไม่มีธรรมะแล้วเราจะเอาธรรมะจากไหนไปให้คนอื่นเขาได้ เพราะฉะนั้น ทานซึ่งเป็นข้อแรกในสังคหวัตถุธรรม5ประการนั้น จึงเป็นธรรมะที่สามารถยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้อื่นเอาไว้ได้การที่ญาติโยมเราท่านทั้งหลาย จะให้คนอื่นเขารักเรานั้นจำเป็นต้องประกอบไปด้วยทานรู้จักการให้ ให้บ้างให้นิดให้หน่อยก็ถือว่าเป็นการให้ ส่วนข้อที่สองคือปิยวาจา ปิยวาจาคือการพูดเพราะ วาจาดี เขาจึงบอกว่าคนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้า คนจะสวยสวยวาจาใช่ตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยศีลทานใช่บ้านโตเพราะฉะนั้นแล้วคนที่มีวาจางามเนี่ย มันงามทางวาจาคำพูดบางคนสวยแต่รูปจูบมะหอมพูดออกมาเป็นมะนาวไม่มีน้ำก็มี วาจาจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะถ้าเราพูดไม่เพราะ คนอื่นก็ไม่เข้ามาใกล้เรา เพราะได้ยินคำหยาบต่อเรา 3. อัตถจริยาอัตถจริยาเป็นคำภาษาบาลีมาจากสองคำที่สมาสกันคือคำว่าอัตถะบวกกับจริยา อัตถะแปลว่าสิ่งที่เป็นประโยชน์จริยาก็คือการทำตนหรือประพฤติตนให้เป็นประโยชน์ ซึ่งประโยชน์ในทางพระพุทธศาสนานั้นมี3อย่าง อย่างแรกเรียกว่าทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ ประโยชน์ในภพนี้ ทำอะไรก็ตามแต่ ที่เป็นประโยชน์ต่อคนอื่น และตนเอง ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างสมบูรณ์ที่สุดแต่ถ้าทำไปแล้ว เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น แต่ไม่เป็นประโยชน์ต่อตนเองก็ถือว่าเป็นประโยชน์ที่ไม่สมบูรณ์แบบ 100% เพราะฉะนั้นการที่เป็นประโยชน์ก็คือต้องประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นด้วย 2. สัมปรายิกถประโยชน์ประโยชน์ในภพหน้า ประโยชน์ในภพหน้าเป็นประโยชน์ที่เราทำกันณขณะนี้ก็คือการสร้างคุณงามความดี เรียกว่าสร้างบารมีขึ้นมา สิ่งไหนก็ตามแต่ที่มันยังไม่มีเราก็ต้องสร้างมันขึ้นมา จะให้ขึ้นมาลอยๆมันไม่ใช่เหตุไม่ใช่ปัจจัยของมัน อย่างโยมอยากจะมีเงินมีทองแต่โยมไม่ทำมาหาเลี้ยงชีพจะให้มีเงินมีทองมันย้อนแย้งจากความเป็นจริง จะทำอะไรก็ตามแต่ต้องมีเหตุและมีปัจจัยของมัน จะเกิดขึ้นมาแบบลอยๆไม่ได้ ประการที่3เขาเรียกว่า ปรมัตถประโยชน์ ประโยชน์อย่างสูงสุดซึ่งเรียกว่าพระนิพพานซึ่งข้อนี้จะต้องอธิบายกันอีกยาว แต่ขอให้โยมทราบได้อย่างเดียวว่าประโยชน์ในทางพระพุทธศาสนานั้นมี3ประการคือประโยชน์ในชาตินี้หรือภพนี้ ประโยชน์ในภพหน้าและก็ประโยชน์อย่างสูงสุดคือพระนิพพานซึ่งเป็นหัวใจหลักคำสอนหรือจุดสูงสุดของพระพุทธศาสนาคือพระนิพพาน ประการที่4คือสมานัตตตา สมานัตตตาเนี่ยคือการทำตนเองให้เสมอต้นเสมอปลาย ไม่เย่อหยิ่งจองหอง ไม่มั่นใจในตนเองมากจนเกินไป เพราะเมื่อเรามั่นใจในตนเองมากจนเกินไปนี่ เราอย่า ทะนงตนเองว่าเกิดมาชาตินี้หนนี้ เราไม่เคยทำอะไรผิดพลาดมาก่อน เราลองพิจารณาหรือสำเนียกตนเองดูหน่อยสิว่า เราเคยมีข้อผิดพลาดข้อไหนประการใดหรือไม่ เมื่อเราผิดพลาดไปแล้ว เราก็ต้องรีบแก้ไขเสีย สิ่งที่มันผ่านมาแล้ว ก็อย่าไปหวนระลึกถึง แต่ผ่านมาแล้ว นึกให้เป็นประสบการณ์ว่าเราจะไม่ดำเนินชีวิตของตนเองให้ไปแนวทางนั้น โดยเด็ดขาด อันนี้ควรทำแต่ถ้าเมื่อคิดไปแล้วตนเองเกิดความทุกข์ในภายหลังอันนี้ไม่ควรคิด เพราะฉะนั้นแล้วมนุษย์เราไม่เคยมีมนุษย์คนไหนก็ตามทีที่ไม่เคยทำข้อผิดพลาดมาก่อนแม้กระทั่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เคยผิดพลาดมาเหมือนกัน ผิดพลาดประการใด ก่อนที่พระองค์จะเสด็จออกผนวดตอนพรรษาที่ พระชนมพรรษาที่29นั้น พระองค์ก็ทรงหลงทางอยู่ไปตั้งหลายปี ทรงทำทุกกรกิริยา คือการทรมานตนเองอย่างสูงสุด ไม่ว่าจะกั้นลมหายใจเข้าออก ซึ่งมันเป็นการยากมาก และท้ายที่สุดพระองค์ก็รู้ว่าเส้นทางนี้ มันเป็นเส้นทางที่ผิด นั่นก็เท่ากับว่าแม้กระทั่งระดับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ท่านก็ยังมีข้อบกพร่องและผิดพลาดเหมือนกันนับภาษาอะไรกับมนุษย์ปุถุชนอย่างเราทั้งหลายจะไม่เคยมีข้อผิดพลาดเลย เพราะฉะนั้นแล้ว เมื่อเรามีข้อผิดพลาดเมื่อไร ต้องรีบแก้ไขเสีย อย่าปล่อยให้เนิ่นนานเพราะเนิ่นนานแล้ว มันก็จะสะสมเข้าไปในเรื่อยๆปริมาณความเครียดความทุกข์ก็จะสะสมไปได้เรื่อยๆเมื่อสะสมไปแล้ว เราจะเอาออก ก็เอาออกยากเพราะมันหนักเปรียบเสมือนกับก้อนดินก้อนหินที่มันทับอยู่ที่อกของเราแต่มีปริมาณที่หนักมากลำพังตัวของเรา จะยกออกด้วยสองมือของเราจึงเป็นไปได้ยาก เพราะฉะนั้นณขณะนี้เนี่ยซึ่งเหตุการณ์บ้านเมืองเกิดขึ้นต่างๆเป็นข่าวต่างจังหวัดอย่างโด่งดัง สิ่งที่ ผู้ที่ได้รับเคราะห์หรือผู้ที่ยังเหลืออยู่นั้นก็คือต้องการมากสุดคือกำลังใจ เราเคยสังเกตไหมว่า คนที่ฆ่าตัวตายก็ตาม คนที่หมดหนทางในชีวิตตัวเองก็ตาม เหล่านี้เนี่ย คือหมดกำลังใจหมดอาลัยในชีวิต คนปกติ อย่างเรามีปัญญาสมบัติบริวารสมบัติโภคสมบัติอยู่ดีๆขนาดนี้ มีมนุษย์คนไหนบ้างที่อยากจะฆ่าตัวตายไม่มี แต่คนที่อยากจะฆ่าตัวตายนั้นเป็นเพราะสาเหตุที่ว่าหมดอาลัยในชีวิต หาทางออกด้วยตัวเองไม่ได้ เพียงแค่ไปถามไปไถ่กับคนรอบข้าง กำลังใจเกิดขึ้นความคิดก็ไปได้หลายประการ นั่นแหละจึงเป็นสาเหตุที่บอกว่ากำลังใจจึงเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นเมื่อข่าวเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นคลื่นสึนามิที่มาถล่มที่ประเทศไทยต่างๆสิ่งที่ทางการเขาส่งไปในอันดับแรกคือหมอโรคจิตหรือหมอสุขภาพจิตเพราะเยียวยาด้านสุขภาพจิตเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ไปเที่ยวกันทั้งหมด5คนเหลือตนเองรอดเพียงแค่คนเดียวตายต่อหน้าต่อตา4คน มันยากต่อการทำใจเพราะฉะนั้นแล้วหมอโรคจิตหรือหมอสุขภาพจิตต้องไปเยียวยาบุคคลที่เหลือเหล่านี้เป็นอันดับแรก เพราะฉะนั้นสุขภาพจิตหรือจิตของเรา ถ้าเรา ปรุงแต่งจิตตัวเองไม่ดีก็จะตกไปสู่อบายได้เหมือนกัน ธรรมชาติของจิตนั้น มันผ่องใสตลอดเวลา แต่มืดมัวมืดมนไปด้วยอกุศลกิเลสต่างๆอกุศลกิเลสต่างๆนั้นอันประกอบไปด้วยราคะโทสะและโมหะ ซึ่งเรียกว่ารากเหง้าของอกุศลมูลนั่นเอง สิ่งต่างๆเหล่านี้มันมีอยู่ในตัวของเราทุกคนอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าจะมีมากมีน้อย มันขึ้นอยู่ที่ตัวบุคคล การที่เราไม่เคยพิจารณาตนเองภาษาพระเขาใช้ศัพท์ว่าปรึกษากับรัชกายคือมองใจของตนเองเป็นหลัก ญาติโยมที่นั่งฟังธรรมอยู่ตรงนี้ ไม่เคยไปหาหมอ ก็จะไม่รู้ว่าตนเองเป็นโรคความดันเบาหวานหรือคอเลสเตอรอล ต่อเมื่อไปหาหมอแล้วไปเช็คสุขภาพตนเอง ย่อมเจอโรคภัยต่างๆย่อมเจอโรคภัยต่างๆได้ฉันใด เมื่อโยมพิจารณาธรรมะในตัวเองแล้วก็ย่อมจะเจอว่าเรามีราคะโทสะโมหะมากมายขนาดไหน เป็นเพราะว่าเราไม่เคยพิจารณาตนเอง ภาษาบาลีว่าอัตนาโชตยัตตานังปฏิมังเสตมัตตนา จงเตือนตนด้วยตนเอง จงพิจารณาตนด้วยตนเองเพราะบางครั้งเราไม่เคยตนเองเลย ไม่เคยส่องกระจกดูตนเองเลย จะมัวแต่ให้คนอื่นมาบอกเรามาสอนเราบางทีก็เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องสอนตัวเองบอกตนเองตลอด ว่าเรามีราคะโทสะโมหะมากมายขนาดไหน บุคคลที่มี รอยเท้าหนักไปตรงส้น บุคคลนั้นเป็นผู้ที่ชื่อว่าเป็นคนที่มีโทสะจริตแรงกล้า โทสะจริตแรงกล้าคือเป็นคนที่มีอารมณ์มักโกรธบ่อยๆ เวลาโยมล้างเท้า แล้วก็ดูรอยเท้าของตนเอง แล้วก็พิจารณาดูว่ารอยเท้าของเรานี้มันหนักตรงส้นหรือเปล่า ถ้าหนักมากก็แสดงว่า เราเป็นคนที่มีอารมณ์โกรธง่ายหงุดหงิดง่าย ต้องรีบแก้ไขโดยเร็ว วิธีการแก้ไขโทสะของเรานั้นทำได้ไม่ยาก อันดับแรกเลยพยายามหายใจเข้า ลึกๆหายใจเข้าลึกๆแล้วก็หายใจออกยาวๆหรือภาวนาไปด้วยยิ่งดีภาวนาพุทโธพุทโธบางคนบอกว่า แล้วเราจะทำได้อย่างไร ในเมื่อมีอารมณ์มากระทบกระทั่งแบบรุนแรง ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเริ่มจากการฝึกเสียก่อน เวลาโยมจะขึ้นบันไดพระอุโบสถมาโยมยังขึ้นทีละขั้น จิตของเราร่างกายของเราความคิดของเราก็ต้องเริ่มฝึกเสียก่อน เริ่มทีละขั้นทีละขั้นถ้าไม่เคยฝึกมาเลย เราก็ไม่สามารถรับแรงกระแทกต่างๆนั้นได้ พยายามฝึกกั้นลมหายใจเข้าไปลึกๆหายใจออกให้ยาวๆแม้กระทั่งก่อนนอนก็ภาวนาแผ่เมตตา สัพเพสัตตาไม่จำเป็นต้องท่องภาษาบาลีท่องเป็นภาษาไทยก็ได้ เมื่อเราทำอย่างนี้บ่อยๆจิตของเราก็จะเข้าสู่ความโกรธที่เบาบางลง ก็ช่วยให้เราเป็นคนที่ใจเย็นได้ ดังนั้นแล้ว เมื่อเรามีรากของอกุศลมูลซึ่งมันติดกับเรามาตั้งแต่เกิดนั้นมันยากที่จะออกได้ เพราะกว่าที่จะเอาราคะโทสะโมหะออกได้ก็ต้องมารู้ระดับพระอรหันต์ขึ้นไปพระโสดาบันนี้ยังมีคำว่าราคะอยู่ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ยาก แต่เราก็ต้องพยายามเอาออกไปเรื่อยอย่าให้หมักหมมสะสมเข้าไปในปริมาณที่มากเพราะเมื่อมากเมื่อไรขึ้นมา เอาออกก็เอายากยิ่งขึ้น ฉันใดก็ฉันนั้น ดังนั้นแล้ววันนี้ที่อาตมา ได้แสดงธรรมาในเรื่องความตระหนี่ ลดความตระหนี่ด้วยการให้นั้น เป็นเบื้องต้นในการทำบุญกิริยาวัตถุ ขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย พึงระลึกถึง ในคำสอนในเทศนาในครั้งนี้ ขอให้เป็นพลวะปัจจัยบุญญาราศี ต่อศาสนิกชนทั้งหลายที่มานั่งฟังธรรมในวันนี้ ขอมีตบะมีเดชะ มีความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลในสิ่งที่มุ่งมั่นปรารถนา คิดสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรม สิ่งนั้นพลันสำเร็จพลันสำเร็จพลันสำเร็จจงทุกประการเทอญเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
พระธรรมเทศนาที่เราท่านทั้งหลายได้ฟังจบลงนั้น องค์ผู้แสดงคือพระมหากรุงรัตนะ ธชรตโน ปริญญาธรรม8ประโยค ศาสนศาสตร์บัณฑิต ทางวัดบวรนิเวศวิหารจัดให้มีการแสดงพระธรรมเทศนาทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป ขอเชิญทุกท่านกราบลาพระพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเดมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ